สวัสดีครับนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวเป็น หัวเลสนะครับผมหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับผมจังหวัดลพบุรี ปีหกสี่นั่นเองนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นลงยาแดง นะครับผม สุด นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้นี่ ต่อโค้ดนะครับผมสองตัว แล้วก็โค้ดตัวเลขนะครับผมยาแดงไม่แพ้ใครในโลก ตัวนี้จะออกคล้ายๆกับปีห้าเก้านะครับผมห้าเก้า เสือกระโดดนะครับผมแต่ว่าจะเป็น จะเพิ่มมาตรงนี้ นี่ตรงนี้ นะครับผม นอกนั้นก็แบบ ห้าเก้า เพิ่มยันกับตรงนี้มานะครับผมโดยชนะจน หนึ่งลังมีสี่ชิ้นนะครับผมสี่หัว ลังหนึ่งเอ้ยลังหนึ่งมีสี่หัวนะครับผมสร้างหกสิบลังนะครับผมก็เท่ากับสองร้อยสี่สิบชิ้น นะครับผมยาแดง ตัวนี้ตอกเลขหนึ่งห้าสี่นะครับผมตัวนี้ รวมกันได้เก้านะครับนี่ สนใจติดต่อมาได้นะครับ นี่รวยชนะจนสวยๆเลย นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ